กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านได้มาอย่าง ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับนี่ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญครับกดกระดิ่ง เพื่อติดตามผม เพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจที่จะหาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูและได้ชมด้วยนะครับท่านไม่อย่างนั้น ถ้าพี่ๆเพื่อนน้องท่านไม่ช่วยสนับสนุนผมแล้วก็ผมคงไปไม่รอดแน่ครับคงจะได้ ทิ้งช่องนี้เท่านั้นหรอกครับท่านผมจะมาเนี่ยผมไม่ได้มารับซื้อรับซื้อ หรือว่ามาอะไรหรอกครับท่าน ผมมาแค่จะแนะนำให้พี่ๆเพื่อนน้องได้เก็บครับตอนนี้ กองกษาปณ์กำลังเริ่มที่จะเก็บเหรียญรอเก้าให้หมดจากระบบในระบบหมุนเวียนเลยนะครับท่านท่านรู้ไหม ที่ผมอยู่นั้นเขามาถึงสามรอบแล้วนะครับเพื่อที่จะเอาเหรียญ ใหม่ๆนี่นะครับมาแลกเหรียญเก่าๆนี่ที่จะกลับคือเอากลับเข้าไปทำลายครับ ไปให้มันเป็นอย่างอื่นไปซะอย่างนั้นแหละครับท่านนั่นแหละครับท่านและอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเขาจะเลิกการใช้ของเหรียญรอเก้าแล้วครับท่านให้เหรียญเฉพาะเหรียญรอสิบ รอสิบเจ้าเดียวนะครับท่านนั่นแหละปัญหาคือ เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆครับเหรียญทุกเหรียญทุกปศของเหรียญรอเก้าครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทหรือเหรียญสิบบาทครับท่าน โดยเฉพาะเหรียญสิบบาทเนี่ยราคาจะพุ่งปรุดทันทีเลยครับท่านจากเหรียญสิบบาทธรรมดาธรรมดานี่แหละครับจะกลายเป็นเหรียญที่มีราคาที่สูงทันทีเลยครับท่าน ท่านไม่เชื่อผมไม่ว่าครับแต่ขอให้ พี่ๆเพื่อนของท่านเก็บไว้สักนิดหน่อยก็ยังดีครับดีกว่าที่เราจะไม่เก็บซะเลยนะครับท่านเอา โดยเฉพาะที่จะเป็นนักสะสมครับเริ่มจากมือสมัครเล่นครับก่อนจะถึง มือในระดับอาชีพได้มันก็ต้องเริ่มเริ่มจากที่เราไม่มีอะไรเลยนี่นะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้นะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านเห็นชัดเจนนะครับตัวหนังสือจริงอยู่ พระเศียรเล็กเอ้ยพระเศียรเล็กนี่ตัวหนังสือจะนูนกว่านี้ครับท่านแต่พระเศียรใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้กันหมดครับ บางเหรียญจะบางกว่านี้แทบมองไม่เห็นด้วยซ้ำครับท่าน มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับของขอบเฟืองเหรียญนี้ครับสุดยอดครับท่านคมชัดแจ๋วมากดูสิครับเนี่ย คมชัดแจ๋วมากครับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสิบบาทนี้จะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับท่านท่านสังเกตดูดีๆหรือว่า ไปเปรียบเทียบดูก็ได้ครับไม่ได้ว่า ถึงจะได้รู้ว่าจริงหรือไม่นะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็น ปีพศอะไรนะครับท่านนี่ครับชัดเจนแล้วครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรลสามตัวที่ขึ้นอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้สำคัญมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้มือดูดูคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับท่าน สำหรับปีสองห้าห้าเจ็ดนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยและสิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้ากรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับสำหรับปีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ย เหรียญสิบบาทนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน เจ็ดสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยุนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หกสิบบาทครับท่าน หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ ปีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ยในระดับยุนซีตกที่เหรียญละหกสิบบาทครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับสำคัญครับตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบถึงสามสิบบาทเลยนะครับ